เด็กๆมีความสุขมากเลยนะครับเห็นรอยยิ้มเขารู้เลยนะครับว่า เขามีความ
มองกล้องลูกมองกล้อง อ่ามองกล้อง เอาชูสองนิ้วชู อ่าดูสวยงามครับดูสวยงามครับดูภาพครับ
อ่า โอเคขออนุญาตมองกล้องถ่ายรูปคร
มองกัล้องครับมองกล้องครับ
บ มองกล้องนะครับผ่านหนึ่งอ่าครับครับน้องมองกล้องนี้หนึ่งสองสาม
อ่า ไปชูไป ชุดแรกมอบไปแล้วห้าครับตบมือเลย โอ้โหลูกหลานใครนี่ อ่า คืนนะครับ ปั่นจักรยานไม่ได้ยึดคืน
ไม่เป็นสองคน นี่ไม่เป็นไม่เป็น
อ่าห้าคันก็มาห้าคันก็มา
แล้วกูก็ช่างเนาะสรรหา
อ่าห้าคันก็มาครับ
จักรยาน ไอ้คนเป็นอยากจะได้ไม่ได้
<laughs> อ่าค่อยๆจูงออกไปเลยลูก เอ้ยดีดี มีความสุขเลยนะค่อยๆจูงออกไปลูก
ฝากไปเลย นะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะครับเดี๋ยวมีของดีไปแจกที่เก้าอี้อีก
บ๊ายบายลูกไอ้ค่อยๆจูงไปลูก
วันนี้แจกให้หนำไปเลย
เดี๋ยวน้องพวกหนูต้องไปอยู่กับพี่เขานะลูก
อ่า
ใจดี เด็กดีใจนะครับผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้ยี่สิบคันนะ
อ่า เข็นไปเลยลูกหนูเข็นออกไปเลยลูกอ่าเข็นออกไปเลยลูก อ่าค่อยๆเข็นไปนะคะ
ดรบินบรรลือฤทธิ์นะดรเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมคณะ ยี่สิบคัน อ่าห้าคันสุดท้าย
อ่ะครูโจ้มอบเลยครูโจ้มอบเลย
เดี๋ยว แล้วทั้งหมดยี่สิบคันนะครับจากคณะมูลที่กตัญญู จากท่านดร บินบรรลือฤทธิ์ท่านดรเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับพร้อมคณะ มูลนิธิ อ่าขออนุญาตขออนุญาตคณะ มูลนิธิมาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเป็นผู้แทน
ประปีนะ ถึงห้าสิบค่ะ สิบค่ะ
นะทั้งหมดห้าสิบท่านด้วยกัน
สี่สิบหกสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงิน
ขอบคุณทีมงานทั้งหมดเลย ทีมงานบริษัทนะครับ ที่เดินทางมาวันนี้
สิบหกสีน้ำเงิน
มาร่วมและมาช่วยกันนะครับประคับไม่ว่าจะเป็นพัดลม ตัวเบลเลอร์เลย หนักด้วย ถุงยางชีพ ถุงเบลเลอร์เลย ขอบคุณพี่ๆน้องๆ
อ่าให้ขนมมาให้เด็กเอาขนมให้เด็กเลย
อ่า
สีแดงสีแดงค่ะ สีแปดสิบนะคะ
นะคนที่ มีเสื้อนะครับเสื้อมีชุดให้กับนักเรียน
มีข้าวสารอาหารแห้งและพัดลมนะฮะอาสาต้องประกบนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ
รับรับพัดลมจากพี่โบ๊ทนะ รับถุงยางชีพไปกับท่านดรเอกพันธ์ท่านดรรัตนานะครับประธานมูลนิธิและรับขนมจากคณะ อีกหนึ่งกล่องโอ้โหวันนี้ วันนี้คณะเดินทางนะมา มามอบ
ร้อยยี่สิบเอ็ดถุง สีแดงค่ะ ถุงหนึ่งร้อย สิบเจ็ดถุงหนึ่งร้อยค่ะ สีเขียวปันน้ำใจค่ะแปดสิบเอ็ดค่ะ
นะเมื่อเมื่อท่านรับถุงยังชีพแล้วนะครับขอความกรุณา นะนั่งจุดเดิมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะได้ออกพร้อมกัน เราจะได้ส่งท่านประธานพร้อมกันนะ
เดินตามมาเลยจ้า เดินตามมาเลยจ้า
ร้อยยี่สิบเอ็ดถุงหนึ่งร้อยสี่สิบ
ผมจะมีของแจกอีกหนึ่งอย่าง สุดท้ายผมจะมีของแจกให้ อ่าตอนนี้สองร้อยห้าสิบชุดนะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
แม่แม่เกาะ แม่เกาะเอาไว้แม่เกาะแม่เกาะเสื้อเอาไว้แม่เกาะเสื้อเลยอ่าแม่เกาะเสื้อไว้จะได้ไม่หลง เออเอาโดนโอ้ยโดนลืมไปโดนชอบโดนนี่ไม่ได้เลยดูแลดีๆดูแลแม่ดีๆเลยโดน <laughs> นะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีความสุขด้วยนะครับ เห็นทุกคนเห็นแบบนี้ทุกคนมีความสุขด้วยวันนี้เดอะล็อกนะเดอะล็อกดูครับ
ขออนุญาตนะขนมขนมโบนัสของคุณโบนัสจากเกาหลีอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนแจกหรือยัง อ๋อกำลังแจกอยู่ใช่ไหม แจกเด็กหรือเปล่าแจกเด็กไหม หรือแจกผู้ใหญ่ อ๋อ ท่านประธานบอกแจกเด็กนี่เลยครับ อ่ามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
ใครยิ้มสวยกว่ากัน
เกาหลี ไทยไทย ไว้อยู่ในบัตรคุณท็อปด้วย ความคิดถึงที่เลยแล้วก็ถึงเจอกัน โอ้โห ตอนนี้ทองแพงด้วย แล้วเลี่ยมทองให้เสร็จเรียบร้อยเลย ผมเกรงใจจังเลยอ่ะ ดูดิเนี่ย โอ้โห ทองสุโขทัยด้วยนะ พระไม่เท่าไหร่แต่เลี่ยมทองนี่ประมาณสองหมื่น
ณวันนี้ถึงแม้เราจะร้อนเราจะเหนื่อย อึดอัดแจกเสร็จนะ ถ้าเสร็จพอดีท่านจะเดินทางกลับแต่ขณะที่เดินทางกลับก็เสียงปรบมือดังๆนะครับ
นั่นแหละ
กลางปุ๊บไม่โดนแดดนะครับนี่
นู่นน่ะเอาให้เลย
ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มาก เดี๋ยวอ่ะให้ลูกเดียวเดี๋ยวจะคนมอบของให้ ก็ขอพี่ลึกครับ
ได้
จากคณะนะครับ คณะจากโรงเรียน วัดสถาพิรมนะผออยู่ไหมเนี่ยผอเนี่ย อ๋อคณะอุบาสกอุบาสิกานะค้รับคณะอุบาสกอุบาสิกา
เสร็จแล้วเสร็จแล ว
สถาพิรมนะที่มอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับท่านประธานมูลนิธิกตัญญูท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง อย่าง มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม พอเหรอ ไอ้เฉพาะเลยเฉพาะเลย